ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่แอน
น้องเก
กาย
อ่า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอะไรคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนั่นเลยค่ะ
เห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะ
บ้านทาร์ซานค่ะ
บ้านทาร์ซานเหรอคะ โอเค
ตรงนี้นี่จะบอกว่าทุกที่ที่ในดิสนีย์แลนด์นะ ถ้าเป็นตรงไหนเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยๆเขาจะมี
อ๋อ Picture Spot นะคะให้ถ่ายรูปเป็นมุมถ่ายรูปอ่ะ
ป้ายนี้ Picture Spot นะคะเรา ถ้ายืนถ่ายตรงนี้ก็
อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันค่ะ
ใช่ค่ะ เค ที ซี World กับฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ที่พาพวกเรามาสนุกแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง เฮ้ย เราจะว่ายน้ำไปเหรอคะหมาม้าคะ มันอยู่ฝั่งนู้นค่ะทำไงคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งแพ
ทำไงนะครับกาย
นั่งแพ
นั่งแพเหรอ ไหนแพคะ
ยืนแพไม่ใช่นั่งแพ
ยืนแพอีก อ๋อ ตรงไหนครับหมาม้าคะ
โน่นค่ะป๊าป๊าเห็นไหมโน่น
อ๋อ ตรงนั้นเหรอคะ ท่าตรงนั้นเหรอคะ อ่า เดินไปไหนนะกันนะคะ อ่า รับ to Tarzan Tree House ค่ะ ไปเลยไป อ่า ไปเลย ไปเป็นแพค่ะ อะไรนะ
เมื่อกี้หนูเห็นป้ายเขาบอกว่า อยู่บ้านทาร์ซานได้ไม่เกินหกสิบคน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ต้องผัดกันเข้าเหรอ
ฮะ
ผัดกันเข้าเหรอเกสบอกว่าอะไรนะ
ใครบอก
มันเขียนหกสิบเอ็ด person อ่ะ
อ๋อเหรอ โอเค เอ้ย แต่เรือลำนึงก็ใหญ่แล้วนะ โอ้นี่ค่ะ
ก่อนหน้าเราออกไปแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวเราจะไปปีนต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยนะคะ โอ้โหตื่นเต้นจังเลย อ่า เป็นไงคะ
ไปแล้วค่ะกายจูงมือมา
ไปแล้วค่ะรอบเราแล้วค่ะ ขึ้นแพเลยเข้าไปดิ
ทำไมเขาออกไปทางไหนวะ
อ่า โอ้ จะข้ามน้ำแล้วค่ะ รอตรงนี้เลย ได้ไปคนแรก
คนแรกอ้อมไปฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้แหละ คนแรก
เอาเหรอ
เออ
อันนี้ไม่ได้เปิดเหรอ
เมื่อกี้มันไซส์ไปฝั่งโน้นอ่ะ
เรือออกแล้ว
พ่อกระโดดข้าม
อุ้ย ประชาชนมา อ่า bye bye ทุกคนฝั่งนู้นค่ะ เออ bye bye ไม่มีใคร bye bye กลับมาเลย แต่ก่อนก่อนจะมาเป็นอย่างนี้มาทำงานเป็นมินนี่มาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องบิดไปบิดมาแล้วก็บายบายแล้วก็
เออเป็นมา ไม่ต้องหัวเราะค่ะ
บ้าไปแล้ว
หวานเยอะ
อ้าวไซโค้งมาแล้วค่ะ
หวาน
อ่า
ไง
ชอบ
ถึงบ้านต้นไม้แล้วนะฮะ
Be careful, be careful.
เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวแล้ว
ดูดิเด็กๆนี่รอหน้าประตูเลยอ่ะ
นะจองที่เลยค่ะไปคนแรกอ่ะ
นี่นี่นี่อย่าอันตราย
เขาบอกว่าอะไรครับหมามาฮะเอางูเห่างูเห่าอะไร
ยี่ผูห่าวผูห่าว
งูเห่าไม่ดีอ่ะงูงูเห่า
บอกว่าให้ระวังระวัง
อ๋อ
มั่วค่ะ
อ่าไปเลยค่ะไปคนแรกเลยนำไปเลยค่ะ บ้านทาร์ซานนี่ เราตั้งใจมาดูอะไรที่บ้านทาร์ซานคะป๊าป๊าตั้งใจมาดูเจนนี่ค่ะ
ไม่เคย
เจนอ่ะเจน
เจนเฉย
เออดูซิว่าเขาจะแต่งตัวเซ็กซี่เหมือนในใช่ไหม <laughs> มีอะไรบ้างเนาะบ้านทาร์ซานอ่ะไปเลยไปเลยสำรวจเลยครับกายไป
มาแต่ก่อนที่จะไปดูซื้อป๊อปคอร์นได้ไหม
ฮะ ป๊อปคอร์นตรงนี้มีขายที่ไหนแล้วครับบ้านทาร์ซาน
นี่ไงต้นไม้ขาย
อ๋อ อ่ะ จะมีอะไรข้างในฮะเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้สิครับ ตีละครั้งมัน
เป็นบ้านทาร์ซานจริงๆเหรอคะเนี่ย
ก็ตีละ
ฮะอ่ะโอ้มีบันไดขึ้นแล้วค่ะมาม่าค่ะ
ขึ้นได้เลยใช่ไหม
ขึ้นได้เลยไปเลย
ก็ตีละครั้ง
อ่า
ตอนนี้เราข้ามมาถึงนี่แล้ว
อ่า มาดามแอนก็เก็บทำคลิปไปนะคะ อ่าโอ้นี่ค่ะบ้านทาร์ซานเนี่ย
เราเป็นเจนได้ไหม
เอามาไปเร็วมา อ่าไปเลย ขึ้นทางนี้เหรอคะอ๋อขึ้นทางนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออขึ้นทางนี้แหละไป อ่ะ เจสข้างบนมีอะไรบ้างบอกหน่อยนะคะ
มีคุกกี้เหรอ
ฮะ
คุกกี้เหรอ อาจจะมีคุกกี้อาจจะมีป๊อปคอร์นอาจจะมีไอติม
คุกกี้ป๊อปคอร์น บ้าใครจะมีฮะทาร์ซานที่ไหนจะมี
ก็เคยได้ แพนเค้กก็ตี
อ่ะเดินเร็วๆหน่อยครับ
ลัง ล็อก
อ๋อ มีอะไรบ้างอ่ะเดินเร็วๆ
มีช้าง
โอ้ข้างข้างล่างมีช้างเลยค่ะ
ช้าง
โอ้มีช้างจริงด้วยนะ อ่า อ่ะ โอ้ย โอ้นี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจะเจอกับอะไรครับหมาม้าค่ะ
หันมาโบกมือหันมา
อ่าหมาม้าถ่ายรูปอยู่ โอ้ ตรงนี้เก๋จังเลยค่ะ โอ้นี่เป็นเป็นสะพานเหรอครับหมาม้าฮะ มาระวังเชือกขาดค่ะ ระวังเชือกขาด
อย่ากระโดด
อ่า
เหนื่อยเดินขึ้นมาหลายรอบ
โอ้ยคนแก่บ่นที่บ่นจังฮะ อ่าไปค่ะ
เด็กก็ที่หมดนะ
โอ้ มันมีแค่ทางเดินอย่างนี้เท่านั้นเองเหรอคะเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่ขึ้นไปก็จะมีตีละครัง
ผมมีสมุดอะไรอ่ะ หนังสือเขียนอะไรว่าว่าอะไรภาษาจีนไง อ่า
หนังสือปลอม
โอ้ย เดินอย่างเดียวค่ะเดินอย่างเดียว
ต้นไม้ก็ปลอม
เดินวนไปวนมามันหลายชั้นเหมือนกันนะเนี่ยมันสูง
เออ นี่เราขึ้นมาอยู่บนต้นไม้สูงนะฮะรู้ไหมฮะ
หนู
แล้วทำไมเราไม่ได้เข้าบ้านอะไรเลยอ่ะ ฮะ จะมีให้บ้านให้เข้าไหมคะ
เสือ
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เสือ
ตัวอะไรครับกาย
มีเสือมีเสือ
เอามาเจ๊กลัวเปล่า <laughs> จริงด้วยอ่ะ แยกเขี้ยว แยกเขี้ยว มันกลัวป่ะเนี่ย นะกาย ฮะ
ชีต้าเสือชีต้า
กลัวเปล่า จีตา
ไม่ใช่เสือมันเป็นหมา
อะไร นะคะเกส
จากเสือเป็นวะ
ขึ้นมาสุดแล้วแล้วก็ลงแล้ว
อ่ะจบแล้วเหรอ จากขึ้นไกลอ่ะอ๋อมันมีแวะให้ดูนู่นดูนี่เปล่า อ่ามีบ้านเนี่ยให้ดูค่ะ อันนี้บ้านของทาร์ซานนะคะห้องนอนหรือเปล่าคะตรงนี้ชั้นบน โอ้ยอยากมีบ้านต้นไม้แบบนี้บ้างจังเลย โอ้ย ตัวนี้ชื่ออะไรอะคะใครรู้บ้าง
แม่กอริลลา
ฮะมันไม่มีชื่อเหรอ
ลูกมนุษย์ นี่ไงป๊าป๊ามีสมุดอยู่
ฮะ อ๋อไหนมีสมุดอยู่อ๋อดูดูตรงนี้ก็ได้นี่นะ
เออมันไม่ผ่าน
แต่ว่ามันเปิดไม่ได้
อ่ะ อ๋อเนี่ยค่ะโอ้ดูทีวีอยู่เหรอคะ
เลี้ยงลูก เมาที่หมาป่า
คนละเครื่องมาคะมามา
ไม่ใช่
แอร์เหี้ย อ่า ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้เห็นวิวของดิสนีย์นะฮะโอ้ยเจอทาร์ซานแล้วค่ะนี่ฮะ ตายแล้วโอ้อ่านี่ไงเจอเจนแล้วค่ะ อืมสวยนะ นี่ขับเรือได้เลยเหรอคะไหนลองขับได้ไหมฮะ ซ้ายขวาได้ไหม
ไม่ได้
ฮะไม่ได้เหรอ โอ้ดูสิดูสิหล่อไหม หล่อไหมหมามะ
ป๊าป๊าหลอกกว่าเยอะ
โอ้โห กัดฟันพูดนะ เอ้ยเอ้ยอ้วกอ้วกเออโถเจนก็สวยกว่าเยอะเหมือนกันแหละ ว่าไงครับหมามะ
น่าจะหมดแล้วนะ
จบแล้วเหรอคะเจ๊ไหนบอกว่าต้องตีกระทะก่อนไง
ข้างล่างข้างล่าง
เหรอเอาไปตีตีกระทะก่อนกลับเร็ว
ตีกระทะ
ไซโลโฟนไซโลโฟน
มีอะไรนะ
ไซโลโฟน
ไซโลโฟน เอาไปดูค่ะอันตรายหรือเปล่าคะเนี่ยนี่หัวกะโหลกค่ะ ฮะ อะไรฮะมามาฮะ ฮะ
ไม่รู้ดิ
ดูค่ะอ่ะ นี่อะไรฮะโอ้ยมีเครื่องเสียงด้วยอ่ะ โอ้โอ้ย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 อะไรฮะ
เห็นไหมบอกแล้วตีกระทะ
มีมีตีกระทะด้วยเหรอฮะโอ
เนี่ยตีกระทะ
้ ไหนลองตีได้ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนต่อคิว เออ ไปเป็นผลงานการบรรเลงโดยเจ้าชายฟิลิปตีกระทะ ตีอย่างอื่นด้วยสิลูกตีหลายๆอย่าง
กูจะฟาดมาข้างหลัง
โอ้ อ๋อมันมีเสียงต่างกันโอ้ โอ้โหช่างเป็นเพลงที่ไพเราะมากอะ อะ ไพเราะมากเลยหนวกหูมากปิดหูกันใหญ่เลย เอาเล่นเพลงได้ไหมมาฮะ อะไรคะ อ๋อถ้าเราหมุนอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับเกส
จะหมุน
อ๋อวนก็จะหมุนด้วยโอ้อย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอฮะโอ
โอ้ย้
เออ
ยศไปไปไป
ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะอ่า
แต่ว่าสนุกนะแต่ถ้าให้ต่อคิวยาวขึ้นมาเจอแค่นี้มีเงิบเหมือนกันนะ
เออมีเครื่องมีเครื่องอ่ะ
อ่ะมาดีกว่าค่ะ
ไปอ่ะไปไป เป็นไรครับแม่แอน
เป็นทาซาน
อะไร ยาดีดนะฮะลูก ยาดีนะ
เป็นทาซาน
ยังไงฮะหมดแล้วเหรอฮะหมาม่าฮะ
หมดแล้วค่ะขึ้น
เอาเหรอฮะโอ้ กำลังมันเลยนะฮะจบซะงั้นเนี่ย
นี่มีช้างด้วยในเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะโอเคปิดคลิปหน่อยค่ะอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเล่นเครื่องอื่นต่อนะ
ติดตามเครื่องเล่นต่อไปนะคะ ว่าพวกเราจะไปเล่นที่ไหนกัน
เล่นอะไรดี
ไม่รู้เฮ้ยวินนี่เดอะพู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้อ่ะ วินนี่ตะพูอ้าวบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย